สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับในรายการ Yord Chef Thai ครับทุกวันเสาร์ 9:15 แบบนี้ท่านผู้ชมครับอีก2วัน3วันนี้ก็เข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับแล้วก็เป็นเทศกาลปีใหม่ไทยซึ่ง ผมถือโอกาสอย่างนี้เลยดีกว่าว่าขออวยพรท่านผู้ชมนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปีนะครับในวันขึ้นปีใหม่ของไทยแบบนี้นะครับเมนูของเราที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชม2เมนูวันนี้เนี่ยเมนูแรกครับเป็นต้มจืดไข่น้ำหมูสับกับกุ้งแชบ๊วยนะครับเป็นเมนูเรียกว่าถ้าทำมาแล้วเนี่ยทั้งครอบครัวนี่ทุกคนจะต้องชอบแน่ครับและเมนูที่2ครับเนื่องจากเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนแล้วเข้าฤดูร้อนด้วยเดือนเมษาแบบนี้เนี่ยผลไม้หน้าร้อนเราเนี่ยเยอะมากไปหมดเลยแล้วก็โบราณเนี่ยเก่งมากนะครับที่จะสร้างเครื่องจิ้มผลไม้แบบนี้เนี่ยมาให้พวกเราได้สืบทอดวัฒนธรรมการกินผลไม้หน้าร้อนกันครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีสัก6อย่างแล้วล่ะที่ท่านผู้ชมต้องได้รู้จักแล้วได้รู้จักสูตรได้รู้จักวิธีผสมกันแต่ก่อนที่จะไปชมทั้ง2เมนูเนี่ยเราไปตลาดครับท่านผู้ชมไปดูก่อนว่าต้มจืดไข่น้ำกับหมูสับแล้วก็กุ้งแชบ๊วยเราเนี่ยกุ้งแชบ๊วยกับชีแฮ้เนี่ยเขาต่างกันยังไงจะได้หาคำตอบกันครับเดี๋ยวไปกับผมเลยครับ เอาไซส์นี้ให้หน่อยได้ไหมตัวเล็กเนี่ย พอละนั่นแหละพอละเป็นกุ้งที่เรียกว่า เราบอกเราหากุ้งแชบ๊วยนี่เป็นแชบ๊วยที่ท่านผู้ชมครับสวยเงาเลยผิวเงาเหลืองเท่าไหร่100 บาท ถ้าได้แคบแล้วโอเคกุ้งอยู่ในถุงเรียบร้อยเป็นกุ้งแชบ๊วยครับเดี๋ยวเราพากุ้งไปทำอาหารกันครับในสวน เดี๋ยวไปดูกุ้งอีกแบบหนึ่งครับเนี่ยอย่างเงี้ยสัก6-7 ตัวแล้ว นี่สวยๆเหลืองๆ3 4วิ่งหนีเลยอ่ะครบยัง เท่าไหร่ครับ
100เดียวเนี่ย
เดี๋ยวไปดูครับว่ามันต่างกันยังไงครับเราซื้อ2แบบไป ท่านผู้ชมครับเห็นผมสับหมูแบบนี้เนี่ย เรียกว่าเราต้องทำเมนูจากหมูสับแน่ๆแหละครับแต่ว่าพูดถึงหมูสับก่อนหมูสับเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปซื้อในตลาดเนี่ยแล้วเจอหมูสับเราไม่มั่นใจแล้วครับว่าหมูส่วนนั้นเนี่ยมาจากที่ไหนไม่ว่าจะหัวจะสะโพกหรือเศษหมูต้นคอคือเขามีหมูอะไรเขาก็จะจับรวมกันแล้วก็บดมาให้เรา นะครับท่านผู้ชมเวลาไปตลาดแล้วทำเฉพาะหมูเล็กๆแบบนี้นะครับไม่ต้องไปซื้อหมูสับนะครับซื้อหมูที่เป็นชิ้นแล้วเลือกเลยว่ามันน้อยมันเยอะตามที่เราอยากจะได้เราเลือกซื้อเนื้อแดงมากกว่ามันกันแล้วกันนะครับแล้วก็สับเนี่ยมาถึงก็มาสับเลยแล้วก็จะได้หมูที่สดใหม่แล้วก็คุมความมันคุมเนื้อโปรตีนได้อย่างดีเลยครับเรียกว่าแนะนำให้สับเองที่บ้านเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อสับมานะครับแต่เป็นว่าผมสับเนี่ยละเอียดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามาไว้ปรุงรสกัน ในเมนูวันนี้กันแต่ว่าท่านผู้ชม หลักของเราคือเราจะคุยถึงกุ้งเนี่ยแหละครับนี่ กุ้งของเราเนี่ยเป็นกุ้งที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้สองแบบนะครับไปตลาดแล้วก็ไปหิ้วมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า เป็นกุ้งแชบ๊วย กับกุ้งที่เขาเรียกว่ากุ้งบ่อหรือกุ้งชีแฮ้ที่เขาเลี้ยงแล้วก็เรียกว่าเป็นกุ้งสดโดยการจับจากบ่อมาเนี่ยมันสดมากกว่าแน่แต่ว่าแชบ๊วยเนี่ยเป็นกุ้งทะเลซึ่งจะต้องใช้อวนลอยลากขึ้นมาแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างโดยซ้ำไปไม่มีทุกวันแต่แบบนี้เนี่ยเป็นกุ้งบ่อเนี่ยมีทุกวันจะเห็นนะครับว่า กุ้งลักษณะสีก็ผิดกันแล้ว เห็นนะครับ ถ้าเรามาอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ยิ่งคอมแพร์อย่างนี้ยิ่งผิดกันใหญ่เลยตัวเหลืองกับตัวขาวกุ้งบ่อชีแฮ้ก็จะเป็นกุ้งแบบนี้สีใสกว่าขาวกว่านะครับแชบ๊วยจะเหลืองกว่านะครับและเป็นกุ้งธรรมชาติเวลาทานแชบ๊วยเนี่ยก็จะกรุบมากกว่ากุ้งนี่ที่เลี้ยงหรือกุ้งชีแฮ้อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นกุ้งที่เวลาเราต้มปุ๊บต้องสุกเร็วแล้วกินเลยแต่อันนี้พอสุกแล้วเนี่ยเขายังมีน้ำยังอยู่แต่พวกนี้น้ำเนื้อจะหลุดออกหมดแล้วทำให้เป็นกุ้งที่กระด้างกระด้างนะครับกระด้างกระด้างแห้งๆเอาละครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อในเป็นยังไงดีกว่าผมแกะหัวต่อหัวมาเลยเนี่ยมันเนี่ยหอมผิดกันนะครับมันตรงนี้ก็จะหอมผิดกันเปลือกบางกว่าแน่ เปลือกจะใสกว่าเพราะว่า ข้อที่หนึ่งคือไม่ได้อาหารจากธรรมชาตินะครับเป็นอาหารเลี้ยงส่วนอันนี้เนี่ย มันจะหอมเหลืองกว่านะครับอันนี้มันจะดำกว่า นะแต่เวลาเราทิ้งไว้นานไม่สดจริงหัวจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับกุ้งแชบ๊วย จะแกะง่ายแล้วก็เปลือกจะแข็งกว่าและกรอบกว่านะครับ ปลายหางบางครั้งเนี่ย จะเห็นเป็นสีม่วงโดยซ้ำไปถ้าเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับจะเห็นเป็นสีม่วงตัวเหลือง แล้วก็สีม่วงตรงนี้นะครับปลายหางเป็นสีม่วงๆเรียกว่าดีมากๆนะครับสีก็ผิดกันแล้วนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับถ้าวางกับมือแล้วก็จะเห็นเนื้อเลยครับว่า ผิดกัน ท่านผู้ชมจะหากุ้งแชบ๊วยมาปรุงอาหารเนี่ยยากมากนะครับ ถ้าในร้านอาหารที่ราคาถูกๆเนี่ยเขาไม่ใช้กุ้งแชบ๊วยกันหรอกครับ กุ้งแชบ๊วยส่วนมากเวลาเขาจะใช้เขาจะบอกว่าเป็นกุ้งลวกและขายตามน้ำหนักซะมากกว่าแต่ถ้ากุ้งใส่จะพวกผัดต่างๆเป็นกุ้งผัดไอ้นู่นผัดไอ้นี่เนี่ยเป็นกุ้งนี่แหละชีแฮเป็นกุ้งเลี้ยงซะมากกว่านะครับเพราะว่าต้นทุนต่ำกว่าท่านผู้ชมครับมาดูความสดกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้ากุ้ง ที่เราเรียกว่ากุ้งขาวที่มาจากกุ้งชีแฮ้เนี่ยนะครับที่มาจากบ่อเนี่ยเหมือนเดิมครับเราดูเนี่ยผนังมันอ่อนตรงหัวกับตัวของกุ้งเนี่ยจะต้องติดกันนะครับแล้วก็ ตัวมันเนี่ยจะออกดำๆนิดนึงแต่ถ้าสมมุติว่ากุ้งแบบนี้เก็บไว้นาน เงาไม่มีแล้วครับเงาเลื่อมๆแบบนี้ไม่มีนะครับจะเห็นที่เปลือกนะครับมันเงามากเลยถ้ากุ้งที่ถูกแช่น้ำมาสัก 2-3 วันเนี่ยหัวก็จะหลุดออกจากกันมันที่หัวก็จะเป็นสีแดง แล้วก็ เมือกตรงนี้หรือเมือกที่เปลือกเนี่ยนะครับที่มันเงาๆเนี่ยก็จะกระด้างแล้วก็แห้งตลอดนะเวลาวางแบบนี้แห้งหมดแล้วนะเป็นกุ้งที่แบบเรียกว่าเก่าแล้วเหมือนกันครับกุ้งแชบ๊วยส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาได้มาเนี่ยเขาก็จะอยู่ในน้ำเก็บไว้ในน้ำเค็มตลอดนะครับแล้วก็แช่ให้เย็นตลอดเพื่อที่จะรักษาทั้งผิวนะครับและทั้งหัวนะครับถ้าดูแล้วหัวขาดลุ่งลิ่งแล้วก็ผิวไม่เงาอย่าไปซื้อนะครับนานแล้วถ้าท่านผู้ชมได้มาแล้วเนี่ยเก็บทั้งเปลือกไว้ก่อน นะครับถ้าสมมุติต้องการเก็บจริงๆต้องการแช่แข็งจริงๆแล้วทานไม่ทานเหลือเนี่ยอย่าเพิ่งแกะเปลือกเด็ดหัวออกซะเด็ดหัวแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็เก็บแช่แข็งแบบนี้จะดีกว่าเก็บแช่แข็งที่เป็นหัวด้วยนะครับเพราะว่าเก็บแช่แข็งที่เป็นหัวเราไม่รู้ว่าหัวเนี่ยจะทนนานขนาดไหนเพราะมันเป็นมันเห็นไหมครับมันอันนี้จะส่งกลิ่นให้เนื้อเสียแล้วมีกลิ่นติดเพราะฉะนั้นเราเด็ดหัวก่อนแล้วค่อยแช่แข็งอันนี้เป็นการเก็บที่ดีนะครับถ้าสมมติว่าเราเหลือเพื่อจะเก็บแต่ถ้าสมมติซื้อแล้วทานหมดดีกว่าครับ แนะนำ เอาละครับก่อนที่จะถึงวันผู้สูงอายุคือวันสงกรานต์เนี่ยนะครับเราก็จะปรุงเมนูนี้ให้ผู้สูงอายุได้ชิมและได้ลองกันครับแล้วก็รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามดูครับ